สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพบกับพวกเราสองคนผมอัดครับ
ผมปิ๊กครับ
ครับ วันนี้พวกเราสองคนจะพาท่านผู้ชมไปรับรู้รับฟังความคิดเห็น เกี่ยวกับมุมมองทางด้านการเมืองของพี่น้องชาวเกษตรกรจังหวัดราชบุรี ว่าพวกเขามีความคิดเห็นเกี่ยวกับการเมืองว่ามันส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน หรือการประกอบอาชีพของพวกเขาอย่างไรนะครับ
ครับ ซึ่งในวันนี้พิธีกรภาคสนามของเราก็จะพาไปตำบลบ้านสิงห์จังหวัดราชบุรีครับ ซึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเชิญชมบทสัมภาษณ์จากพิธีกรภาคสนามของเราได้เลยครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราพิธีกรภาคสนามผมโอครับ
ผมนินครับ
วันนี้เราจะพาไปพบกับฟาร์มหมูที่ใหญ่ที่สุดในบ้านสิงห์ก็คืออุ่นเชียงเฮงฟาร์มครับ
ซึ่งอุ่นชิงเฮงฟาร์มนี้เป็นฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดราชบุรีนะครับ เราไปพบกับความคิดเห็นของเกษตรกรได้เลยครับ
วันนี้ก็เราได้รับเกียรติมาจาก ฟาร์มเจ้าของฟาร์มอุ่นเชียงฟาร์มนะครับผม ซึ่งเป็นฟาร์มหมูที่ใหญ่ที่สุดในตำบลบ้านสิงห์นะครับผม
ครับวันนี้เราก็จะให้ท่านมาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่เราสงสัยนะครับ เริ่มที่คำถามแรกกันเลยครับ พ่อครับทุกวันนี้ราคาหมูเป็นยังไงบ้างครับ
ราคาหมูก็อยู่ในสภาวะที่มันไม่ได้สูงมากเกินความพอดีอะนะ
ครับผม
แล้วมันก็ไม่ได้ต่ำจนกระทั่งขาดทุนมันอยู่ระดับที่
เราพอจะไปได้ใช่ไหมครับ
กลางๆ
แล้วคำถามที่สองครับการเมืองเนี่ยมีผลต่อราคาหมูหรือเปล่าครับ
พอที่จะไปได้ นี่สิการเมืองคือราคาหมูเนี่ยมันเป็นปัจจัยพื้นฐาน
ครับผม
ของปัจจัยสี่เพราะฉะนั้นตัวดัชนีวัดผู้บริโภคเนี่ยคือก็จะเห็นว่าเขาจะเอาเนื้อหมูเนื้อไก่ไข่อะไรพวกเนี้ยเข้ามาดูอันนี้รัฐเนี่ยก็พยายามที่จะมีนโยบายที่จะพยายามที่จะกดราคาพวกนี้ลงมาให้อยู่ระดับที่ว่า
พอที่จะ
ความพึงพอใจของประชาชน
ประชาชน แล้วก็คำถามต่อมาครับ แล้วพ่อคิดว่าการแก้รัฐธรรมนูญนี่มีผลต่อราคาหมูอะไรหรือเปล่าครับ
ถ้าถามว่าสะท้อนราคาหมูไหมคงไม่ได้สะท้อนอะไรเท่าไหร่หรอกนะเพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับการแก้รัฐธรรมนูญ
อ่า
การแก้รัฐธรรมนูญคือการแก้พื้นฐานระบบการปกครองของประเทศทำให้เกิดความเป็นธรรมระหว่างกันเป็นการประนีประนอมระหว่างกัน
ครับผม
ระหว่างทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นอำมาตย์ไม่ว่าจะเป็นข้างล่างกับข้างบนนะ
ครับ ครับพ่อแล้วช่วงที่เกิดการประท้วงอย่างหนักเนี่ยครับ
เออ
มีผลต่อราคาหมูหรือเปล่าครับทั้งเสื้อแดงเสื้อเหลืองที่ผ่านมาเนี่ยครับ
สะท้อนความรู้สึกว่าเสื้อแดงทำให้ระบบเศรษฐกิจมันมีปัญหาเสื้อเหลืองทำให้ระบบเศรษฐกิจมันมีปัญหาการท่องเที่ยวไม่มาสะท้อนต่อความการบริโภคข้างในมันมีปัญหาทั้งหมดเลยเพราะสะท้อนต่อราคาวัตถุดิบราคาหมูราคาอะไรต่ออะไรเนี่ย
ครับผม แล้วช่วงนั้นราคาหมูมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
นะฮะ
ช่วงที่ประท้วงอย่างหนักราคาหมูเป็นยังไงบ้างครับ
ราคาหมูก็ การบริโภคไม่มีการท่องเที่ยวไม่มีราคาหมูก็ ตกลงมา
ราคาตกแล้วราคาค่าอาหารยังคงที่หรือเปล่าครับ
ราคาค่าอาหารยังคงที่อยู่
ทำให้เราเกิดปัญหาเรื่องการขาดทุนหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ จะรอจนกระทั่งมันสงบแล้วมีการท่องเที่ยวเข้ามา
ทำให้เกิดปัญหาอย่างหนัก ครับ
เชียงใหม่เอยภูเก็ตเอยพวกเนี้ยนักท่องเที่ยวเข้ามาเอาเงินเข้ามาใช้ในบ้านเรามีการบริโภค
เท่ากับว่าหมูนี่ต้องพึ่งกับการท่องเที่ยวเป็นหลักด้วยหรือเปล่าครับ
แน่นอน การบริโภคภายในจะเป็นส่วนหนึ่งแต่นี้การท่องเที่ยวเนี่ย การกระตุ้นการท่องเที่ยวอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีการบริโภคอีกระดับหนึ่งเพราะระดับชาวบ้านเนี่ยก็จะไปหากิน อะไรพวกปลาพวกอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
หาเอา ใช่ไหม
แล้วก็ พ่อได้รับสื่อเกี่ยวกับการเมืองไงบ้างครับผม
สื่อการเมืองอะเหรอ
สื่อ ใช่ครับช่องทางไหนบ้าง
สื่อการเมืองก็มาจาก หนังสือพิมพ์จากสิ่งพิมพ์
หนังสือพิมพ์ เป็นหลักเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็โทรทัศน์อะไรพวกเนี้ยสิ่งพิมพ์ต่างๆเนี้ย นั่นแหละ
สิ่งพวกสื่อทางการเมืองนี้มีผลต่อความคิดของพ่อในทางเรื่องของการเมืองแล้วก็เรื่องของอาชีพต่างๆไหมครับ
การเมืองสื่อการเมือง
ครับ
ผลของการเมืองเกิด ปกติ คนน่ะก็ไม่คิดว่าการเมืองจะกระทบกับพื้นฐานของการดำรงชีวิตแต่วันนี้การเมืองเข้ามากระทบกับชีวิตในระดับล่างระดับ ชัดเจนมากไม่ว่าจะเป็นการประท้วงหรือว่าจะการเปลี่ยนรัฐบาลอะไรต่างๆอย่างเงี้ย การทำมาหากินจะลำบาก
และช่วงการรัฐประหารปี49นี่มีผลยังไงต่ออาชีพของพ่อหรือมีผลยังไงต่อความคิดทางการเมืองของพ่อบ้างครับ
อาชีพนะการปฏิวัติแรกๆเลยมันไม่ได้ส่งผลกระทบกระเทือนต่อระบบของอาชีพหรอก
ครับผม
ผลของมันคือผลระยะยาว
ครับ
การท่องเที่ยวไม่เข้าอะไรต่ออะไรไม่เข้าการบริโภคไม่เกิดทำให้ราคาสินค้าราคาเนื้อสัตว์อะไรต่ออะไรอ่ะ ที่เป็นสินค้าขั้นพื้นฐานน่ะมันก็จะลดราคาลงมาเพราะฉะนั้นอาชีพเราเกี่ยวเนื่องกับระบบเศรษฐกิจของประเทศมีการท่องเที่ยวมีการบริโภคเพิ่มมากขึ้นอ่ะใช่การปฏิวัติก่อให้เกิดปัญหาตรงนี้ความเชื่อมั่นไม่มี โดนแอนตี้จากต่างชาติเนี้ยเขาก็ไม่มาเที่ยวอะไรต่ออะไรเหมือนบ้านเราเป็นลักษณะของ ล้าหลัง
ครับ แล้ว ฟาร์มเนี่ยเป็นฟาร์มที่เก่าแก่ใช่ไหมครับ
ทั้งเก่าทั้งแก่แล้ว
การที่ผ่านรัฐประหารมาหลายครั้งนี่มีผลยังไงบ้างครับแต่ละครั้งเนี่ย
รัฐประหารบ้านเราอ่ะมันไม่ส่งผลกับ วิถีชีวิตพื้นฐานของประชาชนหรอก
ครับผม
มันมีแต่เปลี่ยนแปลงข้างบนชนชั้นปกครองท่านเองแค่แย่งชิงอำนาจระหว่างกัน ระดับล่างเนี่ยถ้าไม่มีผลอะไรประชาชนไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
ครับ
รู้แต่ว่าเปลี่ยนรัฐบาลอีกแล้วเอาทหารมาเอาปืนมาอีกแล้ว กระทบผลกระทบระยะยาวอ่ะใช่
ผลนี่คือระยะยาวเลยใช่ไหม
ระยะยาวจะส่งผลสะท้อนมาปีสองปีแล้วไม่ส่งผลสะท้อนออกมา
อย่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบันใช่ไหมครับว่าการค้าขายเสียหมด
ใช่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  เสียหมด ผู้ ก็เรียกอะไรเกียรติภูมิของประเทศลดน้อยถอยลงไปเยอะแยะหมดเลย
ครับผม
การค้าขายเสีย การความเชื่อมั่นในต่างประเทศเสีย democracy เท่านั้นเองที่เขายอมรับกันนะ
แล้ว ช่วงรัฐบาลเนี่ยได้มีการช่วยเหลืออะไรไหมครับเวลาเกิดปัญหา
อ๋อเขาก็มีนโยบายบางอย่างเข้ามาช่วยเหลือเรื่องของวัตถุดิบและอะไรเนี่ยแต่ มันเป็นไปได้ยากอ่ะในแง่ของการไปซื้อวัตถุดิบไปลดราคาไปลดทำอะไรอย่างเงี้ยเรื่องทางระบบราชการมันซ้ำซ้อนค่อนข้างมากฟาร์มต้องช่วยเหลือตัวเองเท่านั้นเลย แต่รัฐะเนี่ยเป็นตัวปัญหาของการเรื่องของถามว่า มันเป็น free trade ใช่ไหมมันเป็นสิทธิ์เป็นการค้าเสรีใช่ไหมก็ไม่ใช่บ้านเรากลายเป็นตลาดผูกขาดโดยการกลุ่มทุนใหญ่กลุ่มทุนข้ามชาติอะไรพวกนี้วัตถุดิบบางอย่างเนี่ยอย่างเช่น กากถั่วปลาป่นมีการนำเข้าจากต่างประเทศระบบโควต้าอะไรพวกนี้ประกันราคา กากถั่วเกษตรกรภายในต้องซื้อถั่วเม็ดสูงเนี่ยก็ผลักภาระให้กับปศุสัตว์คนเลี้ยงสัตว์เนี้ย เรากลายเป็นเรื่องของเขาทิ้งปัญหามาหาเราหมดเลย
กลายเป็นว่ารัฐบาลไม่ช่วยอะไรกลับมาเพิ่มปัญหาให้เรามากขึ้นใช่ไหมครับ
มาเพิ่มปัญหา ไปประกันราคาชาวไร่แต่แม่งมาบวกราคากับเรา ให้เราต้องซื้อแค่นี้ถ้าเราซื้อกากถั่วเม็ดข้างในแค่นี้ถึงจะมีโควต้านำเข้า จากต่างประเทศที่มันถูกกว่าคุณต้องซื้อภายในก่อนอย่างเงี้ยทำให้เขาดันราคาภายในขึ้นมาแต่เราอ่ะจะมีสิทธิ์เราต้องมีโควต้าภายในต้องซื้อก่อนแล้วเราถึงจะต้องไปซื้อกากถั่วนอกได้อย่างเงี้ย
เท่ากับว่ารัฐไม่ช่วยเหลือเลยแต่กลับบวกต้นทุนเราให้สูงมากขึ้นทำให้เรากลับว่าหมูมันแพงมากขึ้นแล้วกลับมาบ่นกลับว่าเราขายหมูแพงเนี่ยเหรอครับ
เออ เออเออ เรามาบ่นว่า เราขายหมูแพงแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงหรอก
ครับ
เพียงแต่ว่ามันจับโยกนู่นโยกนี่ผลักปัญหาไปซุกนู้นแล้วก็จับมาโยนให้เรา ปศุสัตว์เนี่ยเป็นตัวรับปัญหาของมันอ่ะ สินค้าเกษตรอย่างขายข้าวอะไรพวกเนี้ย มันมีปัญหาทั้งหมดเลยเพราะมันประกันราคาข้าวปั๊บพอลงสีไม่สีส่งออกข้าวตัวไม่ได้ข้าวสารไม่ได้ส่วนเหลือที่มันจะข้างในลำเอยปลายข้าวเอยมาเทียบมาให้หมูกินอ่ะมันก็ไม่มี
ครับผม
มันก็ราคามันก็สูงขึ้นใช่ไหม สู้ดีให้ การเมืองนิ่งราคาข้าวไปตามกลไกตลาดลงสีมันสีตลาดต่างประเทศก็หมุนเวียนสั่งข้าวสารไปส่วนหนึ่งเกษตรกรที่เราเลี้ยงปศุสัตว์เนี่ยเราก็จะได้ส่วนเหลือจากนะลำเอยปลายข้าวเอยเอามาให้หมูกินผลิตเป็นเนื้อสัตว์ออกมาสู่ตลาดในราคาที่ถูกได้แต่จริงๆแล้วโครงสร้างพวกนี้มันทำให้บิดเบือนราคาไปหมดเลยประกันราคาข้าวนี่ปั๊บมันก็ซื้อเข้าไปสต็อกขายก็ไม่ได้เขาเนี่ยก็กองเอาไว้
ครับ
มันกองข้าวเปลือกนะครับมันไม่ได้ไปสีแปรรูปเก็บเป็นข้าวเปลือกลงสีไม่สีพอลงสีไม่สีส่วนเหลือส่วนต่างนี้ไม่มีล้ำมันก็ขึ้นราคากากข้าวปลายข้าวก็ขึ้นราคาวัตถุดิบหมูก็ขึ้นราคาทั้งหมดแหล่งพลังงานแหล่งอาหารสัตว์ขึ้นราคา
ครับ
นี่คือผลของ policy ของรัฐบาล
ครับนโยบาย
ที่ทำแล้วมองไอ้นั่น
ไม่ได้ช่วยเหลือเราเลย
ไม่ได้ช่วย มันไปช่วยอะไรมั้งมีแต่ เหยียบมัน <laughs> มันทำตรงนั้นก็ไปออกตรงนี้ทำตรงนี้ออกตรงนั้น
คือนโยบายนี้ไม่ได้มีการวางแผนจัดการที่ดีก่อน
มันไม่มีการวางแผนที่คือมันเห็นประโยชน์เฉพาะหน้านั่นเอง
ครับผม
การเมืองคือเรื่องของใครได้อะไรเมื่อไหร่นั่นเอง
การเมืองคือเรื่องของอำนาจ
รัฐบาลจะได้เอา เรื่องของอำนาจกูจะได้อะไรเมื่อไหร่ใช่ไหม สิ่งเหล่านี้ทำไปเนี่ยจะได้คะแนนเสียงกลับมาหรือเปล่าได้ผลสะท้อนต่อภาพรวมเศรษฐกิจส่วนใหญ่มันมีปัญหา
แล้วรัฐบาลแต่ละชุดนี่มีนโยบายคล้ายๆกันหรือว่าต่างกันครับ
รัฐบาลบ้านเราอ่ะเป็นเสรีนิยมเหมือนกันทุนนิยมผูกขาดเหมือนกันหมดเลย
ครับ ไม่ว่าจะเป็นข้างไหนขึ้นนี่เหมือนกันหมดเลยใช่ไหมครับ
อุ้ยมันเหมือนกันไปหมดมันมีกลุ่มทุนสองกลุ่มกลุ่มทุนใหม่กับกลุ่มทุนเก่าเหมือนกัน มันผูกขาดเหมือนกันเอาประชาชนมาเป็น
ทุกวันนี้
ตัวประกันเท่านั้นแหละ
พ่อซื้ออาหารจากที่ไหนครับ
ซื้ออาหารจาก เอเย่น
ซื้อทีประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ซื้อเยอะ
ซื้อเยอะ
ซื้อเยอะ
เอเย่นนี่ คือพ่อไม่ได้ซื้อตรงกับบริษัทใหญ่ใช่ไหมครับ
ก็มันจะมีเอเย่นเข้ามาปล่อยบริษัทใหญ่ก็มีบริษัทใหญ่ก็ใช่บริษัท
เป็นตัวแทน บริษัทใหญ่
CP อย่างเงี้ยก็ใช่
เท่ากับว่าเราก็ต้องผูกขาดอาหารกับพวกบริษัทพวกนี้อยู่ตลอดเวลา
ไอ้พวกนี้มันผูกขาดเลยไอ้พวกนี้เป็นกลุ่มทุนผูกขาด รัฐไม่มีปัญญาไปทำอะไรมาหรอกกลุ่มพวกเนี้ยเขาเรียกพรรคเขาเรียกอะไรกลุ่มผลประโยชน์ผลักดันพรรคการเมือง
ครับผม
เขาเนี่ยมันอยู่เบื้องหลังนั่นแหละ
รัฐไม่มีนโยบายที่จะเข้าไปช่วยเหลือเราทางด้านนี้เลยปัญหาของเราหลักคือตรงนี้เป็นตัวหลักเลยใช่ไหมครับเรื่องอาหารหมู
เป็นตัว เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วระยะหลังๆต้องมาคุยกันเรื่องของ fair trade นะเรื่องการค้าที่เป็นธรรม ต้นทุนเท่าไหร่สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงออกมามันคืออะไรรัฐบาลบวกให้ กำไรเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ 20% เลยก็ว่าไปแล้วก็ขายเนื้อสัตว์ไปเท่าไหร่เนี่ยเขาพยายามทำตรงนี้เขาเรียกร้องเรื่องของ fair trade การค้าที่เป็นธรรมไม่ใช่ว่า ขาดก็ได้กำไรสูงสุดเยอะแยะหมดพอถึงเวลาล้นก็ขาดทุนเยอะแยะหมดอะไรเนี่ยมันเป็นอาชีพที่มันไม่มั่นคง
ผมขออนุญาตถามนะครับบางครั้งเนี่ย พ่อขาดทุนประมาณเท่าไหร่
ก็ขาดทุนเยอะแยะ
ขาดทุนอย่างหนัก
มากมาย 10-20%
10-20% นะครับ
20%
แล้วพ่อคิดเห็นไงกับเกี่ยวกับนโยบายค่าแรง300
ค่าแรง300อ่ะเป็นค่าแรงที่
ครับ
เชื่อไหมมันเป็นค่าแรงที่ มันโดนใจคนระดับทำงานการอาชีพทั้งหมดอยากได้เข้าใจไหมแต่ระบบเศรษฐกิจมันมีปัญหา ระบบผลิตมันมีปัญหาต้นทุนตรงนี้มันสูง จริงๆแล้ว ถ้าคิดกันสะท้อนกันจริงๆแล้วนะ ถ้ารัฐมาคุมเรื่องของค่าครองชีพให้มันอยู่ระดับที่เหมาะสมนะผมไม่ได้บอกว่าจะต้องต่ำให้มันเหมาะสมนะค่าแรงไม่ต้องไปปรับขึ้นไปถึงขนาดนี้หรอก ก็ทำให้ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนการผลิตมันไปได้ไม่งั้นคนย้ายฐานการผลิตหมด
เท่ากับว่าการชวนเชื่อของรัฐบาลในนโยบายนี้ก็คือไม่มีผลอะไรที่ดีต่อ ประชาชนจริงๆเลยใช่ไหมครับที่เขาบอกชวนเชื่อว่ามันจะดีจริงเนี่ย
เขามองว่าระยะยาวมันจะดีทำให้การผลิตนะกลายเป็นการผลิต ยกระดับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแรงงานด้อยฝีมือและถูกถดถอยออกไปแต่จริงๆในสภาพความจริงเราเป็น ประเทศเกษตรกรรม นะเป็นเกษตรกรรมซึ่งพยายามที่จะปรับเปลี่ยนโครงสร้างเป็นอุตสาหกรรมเราหลอกตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้บ้านเราเนี่ย8 7 6 70% นะมันเป็นภาคเกษตร
เราหลอกตัวเองมาตั้งแต่ยุคจอมพลสฤษดิ์
เราหลอกตัวเองมาเยอะแยะหมดเลยวันนี้เราก็หลอกตัวเองกลุ่มทุนนอกเข้ามาหลอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาหลอกรัฐบาลหลอกครอบหัว คนไทยทั้งหมด โดยมีตัวเชื่อมโดยรัฐบาลกลุ่มชนชั้นนำทั้งหลายเนี่ย เป็นตัวเชื่อมไอ้พวกนี้เข้ามา หลอกล่อทั้งหมดเลยกลุ่มทุนนอกไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นอเมริกาอะไรต่ออะไรก็ตาม หลอกล่อเราทั้งหมดอ่ะครอบหัวเราทั้งหมดเด็กจบใหม่แม่รถคันแรก
ทุกวันนี้มือ
จะให้คืน 100,000
บ้านเราต้องเป็นเกษตรกรรมแต่เรากลับกลายเป็นทุนนิยมไปหมดจนเราหลงลืมตัวเองว่าเราคือใคร
กลายเป็น เราลืมตัวเอง เราลืมไปหมดทุกอย่างชาติกำเนิดเราก็ลืมเรานึกว่าเราเป็นฝรั่งหัวดำ
ครับผม
เราพยายามบริโภคนิยมเข้ามาเจาะไปทั้งหมดเลย จบมาใหม่ๆเนี่ยปั๊บมันจับมึงเป็นทาสเลยโดยระบบเศรษฐกิจลักษณะเนี้ย จับมึงไปเป็นหนี้มาเลยมาทำไงก็ได้ให้มึงเป็นหนี้5 ปีผ่อนรถ นะรถคันแรกคืน100,000อ่ะแค่นั้นนโยบายนี้มันฉลาดใช่ไหมกูยอมรับนะคนเป็นใครไม่รู้คิดนโยบายได้ขนาดนี้เลยสุดยอดใช้เวลาในการครอบครองรถอ่ะ 5 ปีใช่ไหมยิ่งลักษณ์มันอยู่ได้แค่4
ประชานิยมอย่างสุด
ปีเดี๋ยวก็เลือกตั้งใหม่ละมึงต้องช่วยกันเลือกต่อไปปีที่5มันจะได้คืน100,000อ่ะ
ๆครับ
มันจะได้มาเป็น2 สมัยโอ้โหซื้อเสียงได้ข้ามช็อตเลยยอมรับแบบสุดยอดเลย ถือว่าจริงเปล่า
จริงครับ
กว่าจะโครงสร้างรถนะ5 ปีกระตุ้นความอยากของคนใช่ไหมเขารู้ว่าคนไทยเนี่ยมันอยากได้ใช่ไหมอยากได้อยากมีอยากเป็น ให้ดาวต่ำๆไม่ต้องดาวก็ได้ดาวต่ำๆมันอยู่5 ปีอ่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนมือ ยื่นขอภาษีสรรพสามิตถามว่าใครได้อะไรรัฐบาลได้ภาษีสรรพสามิตไปแล้วไปเก็บไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ทุนนอกโดยเฉพาะบริษัทโตโยต้าฮอนด้าอะไรก็ได้เงินแล้วโอ้เอาแม่งเอาโลกล้อม บ้านเรา
ก็เท่ากับว่าดันเงินจากเราไปอยู่กับพวกกลุ่มทุนใหญ่ๆอีกเหมือนกัน
แล้วไปอยู่5 ปีนะเว้ย คุณจะต้องผ่อนไว้ ห้ามเปลี่ยนมือ5 ปี60 เดือน5 ปีคุณห้ามเปลี่ยน พอห้ามเปลี่ยนปั๊บเนี่ยถึงเวลานะ ใช่ไหมถามว่าคนไทยนิสัยมันนะมือถือมาปี2 ปีล้าไปกูไม่อยากได้แล้ว เปลี่ยนใหม่นะ ไม่สนใจกับเรื่องพวกนี้ แล้วก็ รัฐบาลไม่อยู่แค่4 ปีโครงการนี้มันอยู่5 ปีกูถามว่าต่อไปมันก็ต้องช่วยกันเลือกมันต่อได้
เรื่อง
จะได้มาอีกสมัยจะได้มาคืนเงินแสนให้ จะ <laughs> ได้มาคืนเงินแสนให้ ใครฉลาดวะ คนไทยโง่แล้วของ
คนไทยโง่ครับ
จริงหรือเปล่า
ครับแล้วพ่อคิดว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะแก้ปัญหากับเรื่องของหมูหรือว่าราคาของหมูครับ
รัฐน่ะจะต้องอยู่นิ่งๆเพราะราคาตกมันก็ไม่มาช่วยอะไรเขาราคาขึ้นมันก็ไปยุ่งกับเขาใช้กลไกตลาดให้เป็นลักษณะของ ปริมาณกำหนดราคาเพราะฉะนั้น มันเป็นเสรีนะของมันขึ้นคนก็จะมาเลี้ยงเยอะมาเลี้ยงเยอะปรับปริมาณของมันก็จะมีเพิ่มมากขึ้นราคามันจะลดลงมาอยู่ในระดับที่เหมาะสมแค่นี้พออย่าไปยุ่งกับมัน แค่นั้นเอง
คือปล่อยให้เป็น
ปล่อยให้เสรีตามกลไกตลาดพอแล้ว
เรื่องของกลไกตลาด
ผู้ประกอบการนะอยากได้แค่นี้แหละ ไม่งั้นก็ไปแทรกไปคุมตรงนั้นคุมตรงนี้ไปแตะตรงนั้นไปแตะตรงนี้ทำให้ต้นทุนนะมันบิดเบือน ทำให้เรากำหนดบทบาทอะไรไม่ได้
ก็เป็น ต้นแบบให้ราคาของหมูมันแพงขึ้นไปเรื่อย
แล้วก็พอราคาหมูแพงเพราะวัตถุดิบแพงสมัยก่อนราคามัน พอแพงปั๊บคนก็จะมาเลี้ยงเยอะมันเป็นกลไกนะส่วนหนึ่งคนก็จะมาเลี้ยงเพิ่มกำลังการผลิตหมูราคามันก็ลดลงมา ตามกลไกนั้นตามกลไกความเหมาะสมคุณแค่เสริมเติมไปนั่นเองว่า ทำอย่างไรให้เป็นสินค้าที่มันมีคุณภาพมากขึ้นไม่ใส่สารเร่งเนื้อแดงไม่ใส่ไม่มีสารตกค้างเลยคุณมีหน้าที่แค่นี้รัฐ คุณมีหน้าที่เนี่ยคุ้มครองผู้บริโภคคุณอย่าไปยุ่งอย่างอื่นกลไกตลาดมันมีปัญหาถ้าคุณไปบิดเบือนมันหมดอ่ะ เพราะคุณทำได้ไม่จริงคุณทำไม่ได้ทั้งระบบคุณทำได้แค่นิดเดียว แล้วคุณทำให้ตรงนี้มันก็ไปถ่วงตรงนั้น คุณไปหนุนเกษตรกร ผู้ปลูกถั่ว ทำให้เราต้องซื้อถั่วในราคาที่เขาประกันราคาเราถึงจะได้โควต้าในการนำเข้าถั่วนอกไปซื้อถั่วนอกซึ่งราคาถูกกว่า
ๆอ๋อ
มันทำให้กลไกตรงนี้เราควรจะได้ จากถั่วที่ราคา เหมาะสมมันถูกเอามาเลี้ยงหมูเพื่อผลิตเป็นสินค้า
เพื่อ
secondary อีกขั้นหนึ่งจากสินค้าเกษตรนะเอามาผลิตอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเป็นสินค้าเนื้อสัตว์ซึ่งมีราคาอีกขั้นหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วก็รัฐมีหน้าที่แค่นั้นแหละแล้วก็ไปหาขายหมูอ่ะทำเป็นแปรรูปเป็นเบคอนเป็นหาอะไรก็ส่งต่อทำไปเปิดศูนย์ ขายหมูที่ไหนก็ได้ว่าไม่งั้นมันจะมี ตลาดเบคอน Danish เบคอนอะไรต่ออะไรแล้ว นะเดนมาร์กมันยังทำของมันขายไปทั่วโลกเลยเราต้องไปทำตรงนั้นเราทำงานใหญ่ๆเราไม่ได้ไปทำแบบนี้ เราไปทำแบบนี้ มันวิ่งแค่นี้แหละไม่ทำไปไหนหรอกกระทรวงพาณิชย์มันแค่นี้แหละ
เทมาคุกข้าวหมดเลย
ไอ้รัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยนะผมไม่น่าเอามาเกะกะเอ้ยไอ้บ้าเนี่ยนะ สมองไม่มีเสือกไปคุมข้าว จานละ30 บาทอย่างเงี้ยมันก็ใส่หมูนิดนึงหมูสไลด์ไปบางๆหน่อยนึงใช่ไหม ลดปริมาณลงมาเพราะว่ามันคุมได้ที่ไหนมันคุมไม่ได้หรอกปัญญาอ่อน อย่าไปทำเลย สิ่งที่ทำได้เนี่ยให้ไปตั้งธงฟ้าราคาถูกนะใช่พยายามขายแข่งกับมันเดี๋ยวมันจะลดราคากันมาเองแหละ ไม่ได้ไปคุมราคา ห้างมึงอยากกินห้างมึงราคามันก็สูงกินข้างถนนไม่ราคาเนี่ยราคาเหมาะสมมันมี
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ คุณพ่อมากนะครับที่ให้โอกาสเรามาและสัมภาษณ์ของคุณพ่อเกี่ยวกับเรื่องความรู้ทางการเมืองของเกษตรกรต่างๆนะครับขอบคุณนะครับ